นะครับวันนี้เกี่ยวกับการใช้ทางม้าลาย และกิจกรรม Kick off การรณรงค์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกาญจนบุรีจึงกำหนดภัยวินัยดีโดยเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป กิจกรรมในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผม
และทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก โดยในปี สองพันห้าร้อย ประชากร และในห้วง แปด เดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่เดือนมกราคมใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด รวมทั้งมาตรการแก้ไขกฎจราจร โดยเฉพาะการสวมหมวกนิรภัยในพื้นที่ ผ่านหอกระจายข่าวเสียงตามสายทุกหน่วยงานที่ร่วมใจกันจัดกิจกรรม เพื่อสร้างจิตสำนึก
นะครับเด็กครับ มอเตอร์ไซค์ก็ต้องใส่หมวกกันน็อกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่านะครับต่อ อ่ามาตั้งแถวใกล้ๆนี่อีกที ตัวแทนของโรงเรียนอยู่ไหนครับ ตัวแทนโรงเรียนครับเชิญครับที่เหลือ จำไว้นะครับเราไม่ใช่เป็นคนขับรถ หัวหน้าส่วนนะครับเราจะรณรงค์ในการมอบเอกสารให้ทางหัวหน้าส่วนแจกเอกสารแผนพับ นโยบายของรัฐบาลนะครับม้าลายปลอดภัยวินัยดีและสวมหมวกกันน็อกนิรภัยเฮ้ยสวมหมวกนิรภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกตรอกทุกซอกทุกซอยนะครับ แม้กระทั่งในบริเวณศาลากลางคนขับมอเตอร์ไซค์ก็ต้องใส่หมวกขอบคุณท่านสาธารณสุขนะครับ